พู้นล่ะพี่น้องกบอะ คั่วเรียบร้อยเลยเป็นไดพู้นล่ะ
กระดูกอ่อนครับกินได้เบิดครับ
สวัสดีครับ Konluk lamchee ครับเดี๋ยวเช้ามื้อวันศุกร์นี้ครับ Konluk lamchee พาพี่พน้องมาเข้าครัวกับพานโอสิคั่วกบนึ่งครับพี่น้องหลังจากไปใส่เบ็ดกบมาแล้วเมื่อคืนได้10กว่าตัวครับเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศการคั่วกบนึ่งครับพี่น้อง ครับบัดนี้
นี่ยัง
กำลังจะคั่วกบนึ่งครับพี่น้องโอ้
หลายจุดเนี่ย
บ่มันจะใส่ยังไงตัวนี้แม่พี่น้องพุ่นล่ะ
ครับ
อันนี้กบใส่เบ็ดได้ครับพี่น้อง <laughs> พี่น้องอันนี้อันใส่เบ็ดกบเมื่อคืนนี่แหละเนี่ย11ตัว
เดี๋ยวครับเดี๋ยวฝนนี่
เอาเลย ปิดบางเด้ นี่ครับพี่น้อง นี่พี่น้องกำลังจะคั่ว กบนึ่งครับ หนึ่งกับเป็นแก้วเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยสุดสะแน่นเลย แม่นว่าพานโอ หนึ่งกับตำแก้วเนาะ กับมีแต่ใส่งามๆเลยเหรอครับพี่น้องป้องไป มีแต่ใส่งามๆมีแต่ใส่งามๆ
ผมสิเห็นพี่น้องเป็นไงวะ
นี่ครับพี่น้องป้องไป กำลังจะคั่วกบนึ่งครับ นี่ครับพี่น้อง อันนี้ เมนูพื้นบ้านอีสานบ้านเฮาครับนึ่งกบ บอกแล้วว่าพานโอหากินหมาน
กบธรรมชาติสิมันสิหอมเลยมันสิบ่คุย
เลี้ยงบ่พุ่นล่ะพี่น้อง เบิ่งไข่ดูอ้นเบิ่งมันดูพี่น้องว่ามันไข่กบ
มัน
บ่ได้ไข่กบไข่หน้าใดหน้าแล้งติ
บ่ต้องกบมันต้องหน้าหนาว
โอ้หน้าหนาว
บ่แม่นหน้าฝน พุ่นแล้วรอฝนสิลงบ่แล้วครับเดือน5เดือน6เดือน7พุ่นครับ
อันดับแรกเฮาก็มาทำแหละ ทำการชำแหละแหวล้างเนาะ
เนี่ยมันหอมบ่กบธรรมชาติเลย
ทำความสะอาดออก
เป็นกบเลี้ยงมันสิคุยมันสิเข้าเลย
แม่นอันนี้เป็นกบธรรมชาติเนาะ
อันนี้หอมเลยบ่เข้าเลย
ดมมึงดูว่าหอม
ฮะ
ดมมึงหอมเลยบ่
หอมมันไม่กินข้าวเลยครับอีหลีบ่ได้ตัวครับเนี่ย
โอ้หอมหอม เบิ่งมันดูพี่น้อง
กบธรรมชาติครับ
มันเหลียงอยู่หุยเลย มื้อนี้สินึ่งกบครับพี่น้อง
มันคือกบเลี้ยงครับ
กับพานโอนี่แหละ
เนี่ยเบิ่งได้ตีนมันก็โห
หนึ่งเขาตำเคียงตำเคียงยัดใส่มันดีๆ
แม่นบ่
เฮ็ดเลยแล้ว
เออนักยัดผูมันแล้วเขากันหนึ่ง
นี่ล่ะแซ่บ นึ่งแข็งๆเนาะ
อืม
เสียที่ยายกินบ่ได้วะ
ยังวะ
มัน
ยายเรามักโพดเลย
ต้องสิอยากตายว่าอยู่
ผู้เฒ่า
คือว่าเราซิมจะโตเลย
สบาย ให้เราเสียมอยู่ดอก
เออซิมเนี่ย
ก็เพียง
ผู้เฒ่ามักขนาดนี้นี่ผู้เฒ่าผู้หญิงผู้เฒ่าผู้ชายก็มัก
โตมักแม่นแต่ กินยังไงเอ้ยมักหลาย
เพียผักเข้ากับมืออึดผักไปทางไป
แม่น
ห้องกัน
ใบตะไคร้
ต้ม นอกค่ะ
ตะไคร้ปกเลย โอ้ แน่นอนเลยพี่น้องป้องปาย สุดยอดเลยครับ จารย์น้อยกินอะไรอ่ะ
เก่งเก่ง
เอ้ย กินข้าว กินข้าว กินข้าวกับโจ๊ก
กินแล้วถุง
แซ่บบ่ หอมเถอะ มันหอมเลยแหละเนาะ
ให้ถุงละ 10 บาทเนี่ย
พ่อกินได้
เออ พ่อกินได้ละแค่ถุงละ 10 บาทหนึ่งบาทจุ
นี่แหละครับพี่น้อง กบกำลังจะคั่วครับพี่น้อง ชำแหละแวะล้างจักหน่อย เอาสิ่งเงินปฏิกูลมันออกก่อนเนาะพานโอเนาะ เอาพวกไส้พวกขี้มันออกซะก่อน หลังจากนั้นก็จะทำการคลุกเครื่องนึ่งครับพี่น้อง นึ่งเอาตะไคร้โปะ ตำเครื่องใส่ดีๆ ผักอีตู่ โอ้ย
บ่มีข้าวเลย
สุดยอด
เอาอีกข้าวก่อน เดี๋ยวไม่ดูพญานาคนะ
เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งตอนนึ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อครับพี่น้องป้องปาย
โอ้ย ไล่ไหลอยู่
โอ้ย เดี๋ยวสิให้ยายสำทำหยังก็แซ่บนึ่ง เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งตอนนึ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับพี่น้อง สำหรับขั้นตอนการชำแหละ การคั่วกบก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับพี่น้อง กบป๊าด มามันคักมันเนี่ยเด้อพี่น้องป้องปาย อันนี้ก็ปลา พี่เขยไปใส่มาได้ครับ แหย่เขียดโม่ นึ่งใส่กันเลยพี่น้อง พี่น้อง นี่กำลังจะตำเครื่องครับ ตำเครื่องเพื่อคลุกกบ คลุกกบเพื่อบ่ให้มันคาวครับพี่น้อง ดับคาวจักหน่อย ก็มีกระเทียม ตะไคร้ ใบกะเพรา แล้วก็รสดี
ใบมะกรูด
ใบมะกรูด ตำใส่กันเลยพี่น้อง ใบตะคลุกเครื่อง เวลาเฮานึ่งกบ
ตะเคียม ตะไคร้ ใบมะกรูด
เดี๋ยวเวลาตำเรียบร้อยแล้วก็จะคลุกบัดนี้ คลุกใส่โตกบไว้มันคาว คนละอายห่วยๆแล้วพี่น้องเอ้ย หม้อนึ่งอายห่วยๆแล้ว เอาพี่น้อง บัดนี้หลังจากตำเครื่องเราจะคลุก ทากบจักหน่อย
ยัดใส่
ทาสิล่ะพี่น้อง นี่เครื่องที่ตำแล้วครับพี่น้อง ยัดใส่ ยัดใส่กบ ครับ ยัดใส่ เบิ่งตอนนึ่งครับพี่น้อง ยัดใส่กบแล้วถ้าเบิ่งตอนนึ่งเด้อครับพี่น้อง บัดนี้ผักก็เก็บแล้ว ใส่แต่ผักกันชูรสแล้วค่อยหวาน <laughs> นี่แหละพี่น้อง ใส่สิแหละครับ เดี๋ยวมากินข้าวเช้านำกันนะครับเด้อพี่น้องป้องปาย นี่ก็จะนึ่งปลา อันนี้ก็จะนึ่งปลาใส่กบนำพี่น้อง นึ่งปลา ครับพี่น้องป้องปาย หลังจากคั่วกบแล้วก็จะดังไฟนึ่งกบแล้วครับพี่น้อง บัดนี้ จะดังไฟนึ่งกบแล้วครับพี่น้อง นึ่งกบกินง่ายครับ อันนี้ก็ใส่หน่อข่านำพี่น้อง ไปกลนหน่อข่าก่อนพี่ หน่อข่าสากลากอยู่ เก็บผักชูรสไปนึ่งใส่กบก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย มากินข้าวกินน้ำนำกันเด้อพี่น้อง ผักชูรส ผักคันจองบ่ได้เก็บ อยู่ในสาพุ่น อ๋อ โอ้ย จะได้จะเอาถึงแล้วทั้งเดียว โอ้ย ยอดงามพี่น้องเอ้ย ผงชูรส เก็บผักชูรสนึ่งปลาก่อน นึ่งกบ กบพรานโอไปใส่มาได้แต่บักเกือบ 20 ตัวพี่น้อง 10 กว่าตัว 11 12 ตัวนะครับ ผักชูรส เป็นนึ่งครับพี่น้องบัดนี้ พี่น้องเอ้ย สินึ่งกบ กบไปใส่เบ็ดกบมาบัดนี้ นึ่งกบที่เอาไปใส่เบ็ดกบกับพรานโอมาแล้วครับพี่น้อง สินึ่งกบบัดทีนี้ โอ้ย เบิ่งผัก ผักชูรสดูพี่น้อง พี่น้องบัดนี้ นึ่ง พี่น้อง กบคลุกแล้วก็ใส่หวดบัดนี้ เรียงรายใส่หวด งามขนาดพี่น้องเอ้ย เรียงกบใส่หวดแล้วบัดนี้ นึ่งกบครับพี่น้อง นึ่งกบใส่ผักชูรส ใส่ผักสุอย่างสุแนวท่านมีหวา แต่ว่าเดี๋ยวนี้เห็นเก็บมาแล้วก็คือต้นมันยอดผงชูรส บัดนี้ครับ มาบัดนี้ นี่นึ่งแล้วครับพี่น้อง นึ่งแล้ว นี่ครับพี่น้อง นึ่งกบ นึ่งกบ นี่ก็จะนึ่งปลา อันนี้ก็จะนึ่งปลาใส่กบนำพี่น้อง พี่น้องครับ สุกแล้วครับพี่น้อง บัดนี้มากินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้อง นึ่งกบ ใส่ผักชูรส ใส่หน่อข่าอ่อนพี่น้อง นึ่งกบ พี่น้องเอ้ย ใส่ผักคันจอง นึ่งกบ โอ้ย หอมห่วยๆ พี่น้องเอ้ย บัดนี้ก็สินึ่งปลาอีกพี่น้องเอ้ย บัดนี้ มาเด้อพี่น้องป้องปายกินนึ่งกบนำกันครับ ทั่วละ มาเด้อพี่น้อง กินนึ่งกบนำกันเด้อ นึ่งกบแซ่บๆ ครับ โอ้ แจ่วพี่น้องเอ้ย แจ่วบักพริกสดบัดนี้กับนึ่งกบ โอ้ย ถืกกันปานหยังพี่น้องเอ้ย ถืกคิงเลยบัด มาเด้อพี่น้องกินข้าวบัดทีใด โอ้ย นึ่งกบ <laughs> แซ่บบ่จัดแก๊ก
โอ้ แซ่บครับ
โอ้ นึ่งกบแม่ สุดสะแนนเลยพี่น้อง
เอ๋มาบ่มันเดา
โอ้ย พี่น้องเอ้ย มาเด้อกินข้าวนึ่งกบ นึ่งกบใส่ผักชูรส จ้ำแจ่ว แจ่วบักกอก
จ้ะ
ไปกินหน่อย
ก็เลยมากินต้มใส่ไม่หมกแต่ม่วงเนี่ย
พอดีเลย โอ้ พี่น้องเอ้ย แซ่บๆ มาเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ล่ะ กบมัน
ไปที่หลัง บ้านมาไปเบิ่ง
ติด
น้ำมันเริ่ม
ปลาคอ
อยู่แล้วนะ
ปลาคอ
ว่า
แซ่บบักอย่างคักเลยพี่น้องป้องปาย
ว่า
นึ่งกบ ตัวละ นึ่งกบ กินนึ่งกบเด้อพี่น้องพุ่นน่ะ แซ่บ นึ่งกบแซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บ ต้มหน่อข่า
แซ่บบ่ยายสำ
ต้มหน่อข่า
<laughs> ต้มหน่อข่า
ต้มหน่อข่า
หน่อข่าอ่อน นึ่งกบ
แซ่บแซ่บ
สุดยอดเลยพี่น้องป้องปาย
ฮะ